ครับภาพที่เห็นมาเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นภาพเดิมนะครับ วันนี้วันที่เจ็ด เออไม่ใช่ครับ <laughs> วันนี้วันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเราก็คงอยู่ที่สวนยางพาราที่ตำบลเกษตรสุวรรณอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับที่นำที่กลับมาตรงนี้นะครับก็เป็นการทบทวนนะครับว่าวิธีการวิธีปฏิบัติดั้งเดิมที่เราปฏิบัติมาเป็นแนวทางเพื่อจะชักชวนให้ ผู้ที่มีพื้นที่ว่างเปล่าทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในไร่นะครับในไร่ในสวนอันนี้ก็คือ ยางพารานะครับ ประหยัดเอ้ยไม่ใช่ครับผมพูดผิด <laughs> การกักเก็บน้ำนะครับจะช่วยให้มีประโยชน์มากมายดูนะครับเราจะมีหลุมหลุมเล็กนะครับหลุมเล็ก แล้วก็หลุมใหญ่ครับวิทยากรท่านเดิมนะครับ ท่านก็สะสมสั่งสมความรู้ทางด้านนี้มามากพอสมควรนะครับสวัสดีครับคุณมณฑลครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็มาที่เดิมนะครับก็คือว่า เรามาทำบ่อนี้ไว้เมื่อประมาณกี่ปีแล้วครับสองปี
ปีที่แล้วครับ
พอปีที่แล้ว
บ่อเล็กนี่ทำมาสามปีแล้วครับ แต่บ่อใหญ่ทำปีที่แล้ว คือมาเสริมบ่อเล็กนะครับ แล้วเดือนที่แล้วเรามาก็คือมีภาพที่น้ำเต็มหมดทุกบ่อเลย ตอนนี้ยังเหลือแค่แฉะๆเท่านั้นเอง ที่ที่ที่พาทุกท่านที่มาดูตรงนี้ก็เพื่อจะได้พิสูจน์ว่าต้นไม้ ไม่เป็นอันตรายนะครับ การเก็บน้ำไว้ในในในสวนเนี่ย ต้นไม้ไม่เป็นอะไร มีหลายท่านก็กลัวว่าต้นไม้จะเป็นอะไร วันนี้จึงจะเชิญทุกท่านที่มีสวนยางหรือก็สวนต้นอะไรสารพัดน่ะให้มาทำบ่อชะลอน้ำ หลังจากเราชะลอน้ำเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งก็คือการลดภาวะของโลกร้อน คือให้ต้นไม้เนี่ยเปลี่ยนน้ำเป็นออกซิเจน แล้วก็เปลี่ยนเป็นไอน้ำให้ไปเกาะขั้วโลก ตอนนี้ขั้วโลกก็มีปัญหานะครับ ขาดไอน้ำน้ำแข็งก็ละลาย ถ้าสมมติมีไอน้ำมากๆ น้ำแข็งเขาก็หนาก็จะได้ไม่ละลาย ตอนนี้เราก็เราก็ต้องทำสามอย่างควบคู่กันเลยนะครับ หนึ่งเปลี่ยนน้ำเป็นออกซิเจน ให้ต้นไม้คายไอน้ำเพื่อน้ำขึ้นชั้นบรรยากาศไปเกาะอยู่ขั้วโลก เพิ่มน้ำแข็งที่ขั้วโลก แล้วก็ลดโลกร้อน แล้วผลพลอยได้ก็คือตอนนี้ประเทศไทยมีปัญหาอุทกภัย ถ้าเราสามารถ ช่วยกันทำบ่อชะลอน้ำเนี่ยให้ทุกพื้นที่ทุกจังหวัด น้ำก็ไม่มีโอกาสที่จะไหลลงไปภาคกลางหรือกรุงเทพ ตอนนี้เราดูโทรทัศน์คนกรุงเทพก็น่าสงสารมาก เพราะว่าลุยน้ำกันเม็ดเม็ดครึ่ง แล้วก็ หลายจังหวัดก็ส่งน้ำส่งข้าวไปช่วย ตรงนั้นก็เหมือนในวิดีโอชุดก่อนมาบอกว่าตรงนั้นเราแก้ที่ปลายเหตุ แต่การแก้ที่ต้นเหตุและแก้ที่ถาวรจริงๆก็คือ เราต้องมาทำร่วมมือร่วมใจกันสร้างบ่อชะลอน้ำนะครับ บ่อชะลอน้ำเนี่ย สร้างได้ทุกที่ แล้วก็ ทุกคนทำได้ด้วย โดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณมากนะครับเพราะถ้าเราคอยงบประมาณเนี่ย หลายความคิดหลายคนเนี่ยงบประมาณไม่รู้จะผ่านมาก็อาจจะไม่ทันการนะครับ จากดูจากการพยากรณ์ ของสำนักต่างๆเขาบอกปีห้าห้าต่อห้าหกเนี่ยอุทกภัยก็จะเกิดขึ้นอีกนะครับแล้วก็ใหญ่ยิ่งกว่าครั้งนี้อีกแค่นี้มันเป็นแค่ sample เท่านั้นเอง เขาบอกครั้งต่อไปจะท่วมใหญ่กว่านี้ แล้วถ้าสมมุติว่า เราสงสารคนภาคกลางสงสารคนกรุงเทพ เราก็ต้อง วันนี้ก็ผมก็จะมาเสนอวิธีการที่ ป้องกัน ถึงมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หวังว่าสักสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ ถ้าสมมติว่าได้สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้ำเขาเม็ดหนึ่งลดลงเหลือแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนก็ยังบรรเทาได้ตั้งเยอะนะครับ วันนี้ก็จะมาเสนอแบบว่า ให้มัน วิธีการนะครับเป็นเป็นแนวคิด เป็นแนวคิดที่ว่า สมมุติว่า ถ้าคำพยากรณ์เป็นจริง ถ้าคำพยากรณ์ไม่เป็นจริงถ้าเราป้องกันไว้ก่อนทุกท่านว่าดีไหมครับถ้าป้องกันไว้ก่อนนะ ป้องกันไว้ก่อนเนี่ยมันจะดี ฉะนั้นวิธีป้องกันเนี่ยขอให้ทุกท่าน ช่วยกันสร้างบ่อชะลอน้ำแล้วก็ ทุกพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่ที่เขตชลประทานเนี่ยให้เราช่วยกันใช้เครื่องจักรกล ทำเป็นคันนายักษ์เนี่ยล้อมเหมือนกับที่เขาล้อมไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพอย่างนั้นนะครับแต่เราล้อมไม่ให้น้ำออกจากจังหวัดของเราฝนตกจังหวัดของเราเท่าไหร่ล้อมไว้หมดเลยไม่ให้น้ำออกเลย แล้วก็ เข้าชื่อรวมตัวกันขอให้เขื่อนทุกเขื่อนเนี่ยปล่อยน้ำออก ให้เหลือน้ำแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้ออกทำเขื่อนให้ว่างไว้ให้ทุกคนพร้อมใจเสียสละ เราจะไม่ใช้น้ำเขื่อนในการทำการเกษตรหนึ่งปีคือเราจะปล่อยเขื่อนของเราไว้เป็นที่สำรองสำหรับถ้าน้ำมาจริงๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเก็บไว้ให้ได้ในเขื่อน แล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก็บไว้ในพื้นที่ของเราเอง คิดว่าถ้าน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกกักเก็บไว้ในพื้นที่ น้ำจะไม่ท่วมภาคกลางและไม่ท่วมกรุงเทพ คือถ้าฝนตกมาเมื่อไหร่เขื่อนทุกเขื่อนจะปล่อยน้ำทยอยออกไว้ให้หมดเลยปล่อยให้ว่างเปล่าแล้วแล้วพื้นที่ที่เคยทำนาถึงสามครั้งเนี่ยเราก็จะกั้นเป็นคันนาเป็นเหมือนเหมือนเหมือนแก้มลิงขนาดใหญ่ขนาดใหญ่เนี่ยแห่งละล้านสองล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ย ทำให้เต็มไปหมดเลยเหมือนเหมือนท้องนาที่ ที่เป็นเป็นหนองน้ำเลยเป็นหนองน้ำจำลองน้ำมาเท่าไหร่ก็ผมคิดว่า เราเอาอยู่ครับถ้าเราพร้อมใจกันทำตรงนี้เอาอยู่ครับเพราะว่า คำนวณแล้วก็เราก็ถามกรม ทรัพยากรน้ำเลยว่าฝนตกประเทศไทยอ่ะ น้ำทั้งหมดมีเท่าไหร่ แล้วเราก็ทำเก็บไว้ให้มันเท่าไหร่จึงพอเราร่วมมือร่วมใจป้องกันอุทกภัยใหญ่ถ้าเขาไม่เกิด เท่ากับเราได้ฝึกซ้อมถ้าเขาเกิดเราก็ปลอดภัย อย่างนี้ก็ผมคิดว่า มันน่าจะดีกว่าลองทำดูสักปีนะครับขอเชิญ ผู้ว่านายอำเภอนายกอบตนายกอบจ นายกเทศบาลแล้วก็ผอ.ต่างๆ แล้วก็ โทรทัศน์ทุกช่อง ผู้ดำเนินรายการข่าวทุกคน ตรงไหนจังหวัดไหนทำ เสนอออกให้คนรู้ เพราะถ้าทำแล้วออกโทรทัศน์เนี่ย คนเขาชอบทำนะครับ ผมเห็นผมเห็นว่าอย่างท่านสรยุทธ์เนี่ยเชิญมาเป็นคนกลางได้เลยประสานทุกจังหวัด ว่าเออท่านเก็บน้ำเท่าไหร่ท่านเก็บน้ำเท่าไหร่ตัวเลขขึ้นช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าทุกวันว่าทำแล้ว เตรียมพร้อมที่จะรับอุทกภัยครั้งใหญ่ ถ้า ถ้าอุทกภัยเกิดจริงเราก็ปลอดภัยถ้าไม่เกิดก็คิดว่าซ้อมใหญ่ก็แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ